เดี๋ยว ลูกสาวตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกสาว เซ็น คลิปให้เซ็น แสนซับนะครับ แสนซับ นี่แสนซับ เดี๋ยวให้ลูกสาวเซ็นนะ มาดิ เดี๋ยวแกะให้เซ็นเลยนะ ดูขนาดไหนแอบดูก่อนว่าลูกสาวอยู่ตรงไหนนะ ตื่นแล้วยัง โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วหาปากกาก่อน แม่หน่อยครับมีปากกาไหมเดี๋ยวจะให้ลูกสาวเซ็นโล่ให้หน่อย
ปากกาอยู่กับเต้ยค่ะ
เดี๋ยวหาปากกาก่อน โอเคครับ ติดเนาะ นี่ไม่ใช่ไม่ต้องปากกานี่ อ่ะเดี๋ยวเธอ เอาไอ้นี่มาเธอจับถ่ายก่อนนะ
นอน นอนจะจับ
ปิดปิดปิด ปิดนี่เดี๋ยว ฉันจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับใครเมื่อคืนไปนอนกับใคร
ใครเธอไปนอนกับใครเมื่อคืน
พี่แป้งมาแล้วเหรอ
มาแล้ว หนึ่งสอง
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ เอาเดี๋ยวลูกสาวเซ็น
มาแล้ว
เดี๋ยวทีละคนทีละคน
เพิ่งหาวนอนพี่น้องเอ้ย พ่ออะไรพ่ออะไร
ทำไมมันเล็กจัง
มาทำรุ่นใหม่
เขาไฟหลอกไปแล้วคือ
กัน
ชอบตอนไม่แต่ง
หนูเหรอ ซื้อมา หนูเหรอพี่พีท ก็หลอกซื้อมาก็เจ็บแล้ว
เอาเลย เจ็บเฉยๆเอาเจ็บเอา
ดีใจด้วยนะครับ
แสนซับแล้วครับแสนซับ แล้วก็ครบแสนซับก็จะมาบ้านลูกสาว มาจากจังหวัดกาญนะครับมาจากจังหวัดกาญ
ฮะ
พ่อจวง
พ่อฮัก OSE นั่นมาแล้ว
เดี๋ยวหาก่อน
รอให้ลูกสาวเซ็น
O S E
OSE
อีบอก
E O S E
แมน
มันก็ดีอยู่เดียว
อ่านว่า OSE
มาให้ประจำ
แล้วก็พ่อจวง
พ่อจวง
เท่าไหร่พอกันเท่าไหร่
สาม ตื่นมากกับรับเงินเมื่อวานแห้งหลาย
สุดยอดสุดยอด
เส้น
อันนี้นี่ปากกานี่ พ่อปากกามาแล้ว
โอ้พอดีเลย
ดูเลขด้วย
ตัวไหน
รีบรู้เลย
สอง
คนนี้เซ็นโลให้พ่อ
โอ้นี่แสน sub แสน
ชัด
sub ก็ลูกสาวเลยใช่ไหมนี่
แสน sub ครับแสน sub ครับลุงอ้วนชวนคุยครับแสน sub
ลุงอ้วนชวนคุยโอ
สุดยอ้ด
แสน sub ก็ลูกสาวเลย
พอลูกสาวครับเพราะลูกสาวไม่เคยคิดทำคลิปแต่มาทำเพราะลูกสาวนะครับ ติดตามลูกสาวตลอด เดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวค่อยเซ็นเนาะ
เดี๋ยวไปเซ็นที่โต๊ะ
ครับผม
โอ้โห
ให้พ่อได้มาเส้นแบบนี้เนี่ย
ตรงนี้เนี่ย ตาม
เดี๋ยวให้เซ็นเสื้อที่นู่น สุดยอดครับบรรยากาศที่บ้านลูกสาวเนาะ แสน sub
ได้แสน sub
แสน sub ครับปี5 เดือน
โอ้
ปี5 เดือนครับ
ไม่ใช้เวลาไม่
พอลูกสาว
ค่ะ
ปี5 เดือนนะ
5 เดือนของเราจะ2 ปีแล้วแล้วยังไม่ถึงแสน sub เลย
ปี5 เดือนโอ้เหมาไปแล้วเมื่อวานเหมาไปหลายเบอร์อยู่ครับ
รถเล่า
นะ
ญี่ปุ่นเขาเนี่ยคนมักกันหา
โล YouTube รุ่นใหม่
เอาตัวไหนอยู่นะมีสอง
มาทันลูกสาวพอดีเลยดูดิโอ้เหลือเชื่อ
ชอบ56
เล็กกว่าเดิมเยอะ
ชอบ56
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีสอง
แสน sub
856
เนาะเดี๋ยวเอาไปให้ลูกสาวเซ็น ชื่อ นะฮะ ลูกสาวว่างเซ็นอ่ะโอเคเลย เดี๋ยวได้ให้เซ็นด้วยนะครับ อ้าว มาแล้วนะฮะ
เอาเกียร์ตั้งแต่ละบัด
วางก่อนของเรา คนมาให้เซ็นเยอะแยะเลยนะครับ โอกาส
ทางไหนคะนี่
นั่นแหละนั่นแหละนะตรงหัวนี่ครับใช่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  อ่ะต้องรีบ อ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ใจแล้วเนาะใจนี่เหรอครับ
เอาต่อคิวต่อคิวต่อคิว ต่อคิวเลย ต่อคิวให้ลูกสาวเซ็นในเสื้อนะครับ วันนี้นะกลัวขายยอดขายเสื้อถล่มแน่เลย ตื่นแล้วนะฮะ อันนี้ตัวเป็นๆอะไรเชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับ โอ้ย คืนนี้อีกนะ
จับตัวนี้จังเลย นี่ย่าซื้อแล้วนี่ไง
นี่นะครับ
ย่าซื้อแล้วนี่
ต่อคิวเซ็นชื่อกันนะ
ด้านหลังค่ะคุณพ่อ ด้านหลังข้างล่าง อุ๊ยโทษด้วยค่ะขอว่างนะ ขอว่างนะเด้อ
ต้องรีบเดี๋ยว สายๆคนจะเยอะกว่านี้ เราต้องรีบก่อนวันนี้
โทษด้วยแหละเส้น
ใช่แล้ว <laughs> ใช่แล้ว
อันแขน
ต้องรีบนะครับ วันนี้มีโอกาสแล้ว ใกล้พอขึ้นเวทีแล้วใกล้น้องไม่ได้แล้ว รบกวนแกะให้ลุงด้วย5ตัว
เส้นให้น้องไง
เซ็นหน้าอกให้น้องเนี่ย อันนี้ของพี่ไพฑูรย์ด้วยนะครับ เนี่ย5ตัว เดี๋ยวเตรียมมาได้เลยครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ มาผมจับให้ก็ได้ถ่ายใช่ไหมครับ วิดีโออยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย จะถ่ายรูปใช่ไหมครับ โอเคครับโอ้ย้อนแสงมากแต่เอาในกล้องได้อยู่ เยื้องๆนะครับ ชิด 1 2 3 1 2 3
ตัวใดลูกพี่ โอ้ยเลยเข้ากันเลย
ได้ครับ
เลยเข้ากัน
ลูกสาวเชิญเลย ของพ่อ5ตัว
ก็ออกประกาศออกทางเพจทางอันนี้ค่ะบ่ต้องไปเชิญโดยตัวเองดอกค่ะได้ยินข่าวเขาเจ้าก็มาเองค่ะ เต็มใจมาค่ะ
สุดยอดนะดูนะครับ ดูลายเซ็นลูกสาวเลย
บ่กวนอีหยัง
อ้าว 1
นี่เดี๋ยว
จ้า
ตัว
พี่ถึงเซ็นให้ลูก
2ตัวแล้ว
แม่แก้มถึงกับวีนกลางไหล
3 ฮะ 4ตัวสุดท้ายเดี๋ยวซูมให้ดูลายเซ็นสวยๆนะครับ
สีแดงครับ
มื้อแลงสิได้ร้องเพลงแหล่
<laughs> โอ้สุดยอดมากครับ นี่คือเซ็นลายเซ็น5ตัวเรียบร้อยนะฮะ ได้เลยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปใส่เอง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ โอ้โห ดูดิ คนไม่ใช่น้อยนะ โอเค คลิปนี้แค่นี้เนาะ แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน